สวัสดีครับ วันนี้กลับมาสู่ในช่วงโชว์รองเท้านะครับกับ footballcrazy1shop นะครับอ่ะวันนี้ก็จะเห็นกล่องแดงก็จะเป็น Puma นะครับ ตัวนี้จะเป็น PUMA POWERCAT 1 SL FG นะครับจะเป็นตัว รุ่นเก่านะครับ นี่ POWERCAT นะครับตัวนี้จะออกมาในปี 2013 นะครับมันจะออกมาเวอร์ชันนี้จะออกมาเป็น 2 แบบนะครับคือตัวปกติแล้วก็ตัว SL พิเศษก็คือจะเป็น Super Light นะครับแตกต่างในเรื่องน้ำหนักนะครับแล้วก็หนังนะครับไอตัวนี้จะเป็นหนังจิงโจ้นะครับพรีเมียมนะครับดูเนี่ยดูความนิ่มนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ 205 กรัมนะครับถ้าอีกตัวปกติก็อยู่มา 250 กรัมนะครับตัวนี้จะเบามากเลย นะครับคนเท้าบานนี่ใส่ได้สบายนะครับ ไอชุดพื้นแบบนี้นะครับไปเล่นบนหญ้าเทียมนี่สบายมากเลยเล่นบนสนามแข็งก็โอเคเลยครับ ใช้ดีฮะถ้าเป็นชุดพื้นชุดตัวนี้นะครับ นะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้ารุ่นเก่านะครับแต่ก็ยัง สวยนะครับ ใช้งานได้ครับไม่มีปัญหาเนี่ยมียางปั่นไซส์ด้วยนะครับ นี่เป็น Puma 3D นะครับ PST นะครับนี่ตัวนี้ หนังนิ่มมากเลยนะครับตัวนี้ตรงไซส์นะครับ แนะนำเป็นตรงไซส์นะครับใครใส่ 8 UK 270 อะไรประมาณเนี้ยก็ใส่เบอร์นี้เลยนะครับเนี่ย205 กรัมนะครับเป็นรองเท้า สมัยก่อนก็เป็นฟาเบกาใส่นะครับ รุ่นนี้ Power Cat 1 นะครับ จะออกมาในปี 2013 นะครับ ดูไว้เป็น guideline ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ ชอบความแตกต่างหรืออยากหารุ่นเก่ามาใช้อะไรประมาณนี้ นะครับ เบื่อความจำเจในรุ่นใหม่ๆที่คนอื่นเขาใช้กันอะไรประมาณนั้น นะ ตัวนี้เป็นรองเท้าหน้ากว้างนะครับคนเท้าบานนี่ใส่ได้สบายนะครับ นี่ สายยิงหนักนะครับได้ทั้งเรื่องเปิดเรื่องยิง แถมเบาวิ่งได้อีกนะครับนะดูไว้เป็น guideline ดูเป็นแนวทางนะครับ PUMA POWERCAT 1 SL นี่ดูช้าๆนะครับ ครึ่งด้านนอกจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับส่วน ช่วงตั้งแต่นิ้วก้อยถึงข้างเท้าด้านในนี่จะเป็นหนังจิงโจ้นะครับ ในเรื่องของส่วนที่สัมผัสลูกฟุตบอลนะครับเขาจะใช้เป็นหนังจะได้ feel เหมือน second skin อะไรประมาณนั้นนะครับนี่ Puma SL นะครับ นี่ Power Cat 1นะดูไว้เป็น guideline ดูเป็นแนวทางนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับ footballcrazy1shop นะครับ แฟนเพจ Facebook ก็ footballcrazy1shop นะครับเว็บไซต์ footballcrazy1.com นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ